สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีโค้ดมาแนะนำทุกคนนะครับ เป็นโค้ดคูปอง Mileage 30 Mileage Mileage คือหน่วยเงินสำหรับใช้ซื้อขายที่เว็บไซต์ ไอเทมเมเนีย นะครับ สามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าที่มีคนมาลงขายเช่นไอเทมเกมเงินในเกมและ ID เกมในเว็บไซต์ ไอเทมเมเนีย ได้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถซื้อบัตรเติมเงินที่ gift shop หรือถอนเงินได้นะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถลงทะเบียนรับคูปองได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ Let's go.
คน อ๋อหมายถึงเกมโอ้ยช้อนมาแล้วจ้ะ เริ่มมาก็ต้อง ใครใครต่อไปสังคมสนามพัดลมสายหน้าเลย โอ้โหไม่ทัน มันดักรอข้างล่างเลย
เฮ้ย
พัดลม ข้างหลังข้างหลังพี่ข้างหลังข้างหลัง ไม่อยู่ผมก็ไปด้วยผมก็ไปด้วยไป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 หนึ่ง โอ้โหมาเต็มไปกันเยอะแยะไม่รู้มากันเยอะแยะเลย
ไป
ซ้ายหรือขวา ใครโดดมา
ไม่ระวัง
ไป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 ขึ้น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 ด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วย โอ้ พี่อุตส่าห์ขึ้นด้วย ไอพี่บัว ขึ้นด้วยไม่ได้ พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหสามคน ดักเก่งดักเก่ง ไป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 เอาแล้วผม ไป
หนูกำลังลงคออยู่
ไม่รู้
หน้าพี่เอ
ลงหมดเซิร์ฟลงหมดเซิร์ฟหมดดัก
ยิงประตูทิ้งเลย
โอ้โหไม่ทัน ตายตรงไหนเนี่ย อยู่ในใจโอ้โหตายค่ะ ยินดีต้อนรับกลับครับ
เฮ้ย
พี่นะตุน เมื่อกี้ไฟดับเหรอจ๊ะ แหมไฟมาแล้วก็ดีแล้วจ้า
ยิงไม่ทันมาตลอดเลยโว้
เฮ้ย รถไฟเนี่ย
ผมรักษาฐานเองรักษาฐาน
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไอ้ตูนทำไมตรงเรามันฮิตจังวะ ไอ้ตูน ไอ้ตูนทำไมที่เรามันฮิตอย่างนี้วะ
โอ้โห
พี่ระวังระวังพี่
เพื่อ แล้วตูนเออ
โอ้โหไม่ทัน
ทัน
หม้อแปลงระเบิดระเบิดครับ
โอ้พี่ กำลังจะ
ขอโทษฮารุ ไปพี่ไปเด้งดึงเด้งดึง โอ้โห ยิงอ่ะเด้งดึง โอ้โอ้ซับด้วยซับด้วย ซับผมหน่อยซับผมหน่อย เอา ผมติดเอาผมติดบั๊กเอา ครับ
อืม
เออ